ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ไมโครกริดไฮอินเวอร์เตอร์สองตัวเป็นของลูกค้าจากจังหวัดสกลนคร ตัวนี้ลูกค้าดัดแปลงมาไม่สวยเลยนะ จริงๆแล้วเราอย่าไปดัดแปลงมันเนาะไปเจาะรูเอาพัดลมใส่น่าจะเจาะรูเอาพัดลมใส่ มันทำให้ คือมันดูไม่ไม่ไม่สวยงามแล้วก็มันมี ผลเสียมากกว่าผลดีนะการเจาะใส่พัดลมแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการระบายความร้อนแค่เอาพัดลมเป่าข้างนอกมันก็โอเคแล้วหรือว่า เราหาซิงค์อลูมิเนียมมาติดแปะเพิ่มนะ เห็นมีเพื่อนสมาชิก modify แปะซิงค์เพิ่มเนี่ยก็ก็จะโอเคกว่าที่เราจะไปเจาะแล้วพัดลมเป่าเข้าไปนะ นะครับ อาการเนี่ยตัวนี้ลูกค้าก็บอกไฟเกินนะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าเพิ่งซื้อมาใช้ พอย้ายที่ปุ๊บก็มีอาการไฟไม่เข้านะทั้งสองตัวเนี่ยเบื้องต้นผมตรวจเช็คแล้วมีอาการช็อตทางฝั่ง อ่า ช็อตอยู่ทางฝั่ง ดี ซี นี่นะครับ จ่ายไฟเข้าไปปุ๊บเห็นไหมฮะ ผม limit กระแสไว้หนึ่งแอมป์เห็นไหมไฟไม่ออกเลย กระแสไหลหนึ่งแอมป์คือ ทางฝั่ง ดี ซี มีการช็อตอยู่ทั้งสองตัวเลย ไอตัวเล็กเนี่ยลูกค้าก็บอกไฟเกินนะครับไฟเกิน อ่า ดี ซี to ดี ซี converter น่าจะช็อตนะมี MOSFET ช็อตส่วนตัวเนี้ย ก็ช็อตเหมือนกัน ดี ซี to ดี ซี converter ช็อตเหมือนกันน่าจะมี MOSFET ช็อตนะก็ ไอตัวนี้ไฟเกิน ผมไม่รู้ว่าลูกค้าใช้กับอะไรถึงไฟเกินไอตัวนี้ช็อตก็อาจจะเป็นที่ไฟเกินก็ได้นะ อ่าเพราะมันช็อตเหมือนกันเลยนะลูกค้าต้องตรวจเช็คให้ดีนะใช้ไฟจากอะไรแผงโซลาร์เซลล์ไฟมากี่โวลต์นะสเปคเขามีบอกอยู่ นะครับ ตัวนี้รับ ดี ซี input ได้ ยี่สิบถึงหกสิบ โวลต์นะ ตามสเปคแต่ว่า นะผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ควรเกินห้าสิบโวลต์ นะ ถึงสเปคจะบอกว่ารับได้หกสิบแต่ว่าไม่ควรเกินห้าสิบนะครับตัวนี้ก็ตัวนี้น่าจะสเปคน่าจะไม่เกินห้าสิบโวลต์นะ นะครับ ไม่ควรเกินห้าสิบโวลต์ เพราะว่าสเปคที่เขียนมาเนี่ยผมดู เท่าที่ที่ซ่อมมาเนาะส่วนใหญ่สเปคเขียนมารับได้หกสิบโวลต์แต่ MOSFET มันได้ไม่ถึงนะ MOSFET ที่ใส่มามันไม่ได้ตามสเปคเพราะนั้นบางคนเห็นว่าเอ้ยหกสิบโวลต์ใช้ได้ใส่เข้าไปเลยห้าสิบห้าโวลต์นะครับก็มีโอกาสช็อต เพราะว่า MOSFET มัน ต่ำกว่าสเปคนะครับ อ่ะก็ เดี๋ยว แกะโหลดซ่อมเนี่ย แต่ว่าเนี่ยไอตัว microgrid ผมไม่ไม่ค่อยรับสักเท่าไหร่นะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าเนี่ยมันมันมีปัญหา เรื่องของการทดสอบ สายไฟ เอ ซี ที่จะใช้ทดสอบเนี่ยผมไม่ได้ออกแบบเอาไว้สำหรับพวก microgrid เนาะ เวลา test ลำบากเลยเนี่ยมีปลั๊กมาแบบนี้มันไม่มีปลั๊กเสียบนะ เดี๋ยวต้องดัดแปลง หรือว่าต้องบัดกรีสายไฟ เอ ซี เข้าไป เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหลายๆท่านที่ อ่าบางทีทักมาถามเนี่ย อ่าผมก็ปฏิเสธไปหลายท่านนะเกี่ยวกับ microgrid นะครับ ส่วนของท่านเนี้ยพอดีทักมาช่วงจังหวะที่ว่าเออมันงานมัน ตรงจังหวะ มีคิวว่างพอดีผมก็เลยรับมาเนาะนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าบางท่านทักมาผมไม่ได้รับเพราะหมายความว่ามันมีคิวงานอินเวอร์เตอร์ อ่าพวก grid เงิน grid แดงเยอะนะครับก็ microgrid จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่ รับเฉพาะเป็นเป็นบางช่วงนะที่มันว่างจริงๆอ่ะต้องแจ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวบางท่านที่เคยทักมาก่อนหน้านี้เอ้า ทำไมของผมช่างไม่รับทำไมของท่านนี้ช่างรับนะครับก็รับเป็นบางช่วงบางเวลาเนาะ อ่า ไม่ได้รับตลอดนะฮะพวก microgrid ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวแกะตรวจเช็คทั้งสองตัวเลยพร้อมกันเลย นะ อ่ะครับเดี๋ยวดูตัว microgrid ตัวเล็กสามร้อยวัตต์ตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็คือถอดออกมาแล้ว อ่าอุปกรณ์มันไม่ครบน็อตก็หายนะ น็อตหายบางส่วนนะครับแผ่นซิลิโคนไม่มี นะแผ่นซิลิโคนไม่มี ปกติมันจะมีแผ่นไอซิลิโคนมันมีชื่อเรียกนะแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ที่แปะ กับอ่าตัว MOSFET ตัวไดโอดพวกเนี้ย เพื่อที่จะระบายความร้อนลงตัวเคสมันเนี่ย อันนี้มันไม่มีไม่มีมานะครับเพราะฉะนั้น ผมตัวนี้ผมขอไม่ซ่อมนะฮะไม่ใช่ซ่อมไม่ได้แต่ผมไม่ซ่อมนะครับเพราะอุปกรณ์มันไม่ครบแผ่นซิลิโคนตัวนี้ผมก็ไม่มีนะ ก็แจ้งเพื่อนๆหรือลูกค้าทุกท่านไว้ตรงนี้เลยนะถ้าส่งเครื่องมาแล้วอุปกรณ์ไม่ครบแล้วผมต้องมาหาอุปกรณ์ใส่ผมขอไม่ซ่อมนะ นะครับแจ้งไว้ในคลิปนี้เลย อันใดก็ตามที่ส่งมาแล้วอุปกรณ์มันขาดเอาไปให้ช่างที่อื่นซ่อมมาอุปกรณ์มาไม่ครบหรือว่าถอดเองแล้วใส่มาไม่ครบเนี่ยถ้าส่งมาเครื่องมาถึงผมแล้วอุปกรณ์มันขาดเนี่ยผมขอส่งกลับนะครับ ก็คือขอไม่ซ่อมแล้วกันผม คือขี้เกียจมาหาอุปกรณ์ใส่ให้นะ นะครับ ก็คือถ้าจะส่งมาซ่อมเนี่ยให้อุปกรณ์มันมาครบทุกชิ้นนะฮะผมมาซ่อมอย่างเดียวผมไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ส่วนที่ขาดมาใส่ให้ตัวนี้ผมขอไม่ซ่อมนะฮะเดี๋ยวประกอบคืน นะครับ ก็เดี๋ยว แกะตัวนี้ตรวจเช็คนะตัวนี้อุปกรณ์น่าจะครบนะ อ่าคาดว่าน่าจะครบเนาะนะครับแต่ตัวนี้ไม่ครบก็คือขอไม่ซ่อมแล้วกัน ตัวนี้จะถอดยากค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าไอตัวบอร์ดเนี่ย มันอยู่ในตัวเคสมันซึ่งมัน ตัวเคสมันมีไอตัวกรอบเนี่ยนะ อ่า ตัวบอร์ดมันค่อนข้างที่จะพอดีนะฮะเวลาถอดมันจะเกะกะพวกสายพวกอะไรพวกนี้นะครับ ค่อนข้างยาก ตัวเช็คแล้วมี MOSFET ช็อตนะสองตัว MOSFET ทางฝั่ง converter นะครับอันนี้ถอดออกไปแล้วสองตัวนี้นะครับ ไอตัวแผ่นซิลิโคนตัวเนี้ย ที่ไอตัว microgrid มันไม่มีมานะครับจริงๆมันต้องมีแผ่นซิลิโคนตัวนี้แต่ว่ามาจากโรงงานเนี่ยไอแผ่น พลาสติกสีฟ้าๆเนี่ยจริงๆโรงงาน ประกอบมาจะต้องลอกออกนะอันนี้มาเป็นพวก microgrid เนี่ยแทบทุกตัวเลยเขาไม่ลอกออกซึ่งถ้าไม่ลอกตัวนี้ออกเนี่ยการระบายความร้อน ลงตัวโครงตัว body มันเนี่ยมันจะระบายได้ไม่ดีนะครับ ทุกตัวเลยครับที่เป็น microgrid แผ่นตัวนี้จะไม่ลอกออก อ่าซึ่งถ้า เราซื้อมาเนี่ย ทางที่ดี ถ้าถอดเองได้นะควรที่จะถอดแล้วลอกออกนะครับมันจะได้ระบายความร้อน ได้ดีถ้าไม่ลอกมันระบายความร้อนได้ไม่ดีเราใช้ มันจะมีความร้อนสะสมที่ตัว MOSFET คือมันระบายความร้อนออกได้ช้านะครับตัว MOSFET มันก็จะร้อนพอมันร้อนมากๆมันก็จะพังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เนาะ เดี๋ยวมาลองเครื่องเนี่ยค่อนข้างลำบาก อ่า มันจะลองได้หรือเปล่า เปื่อยๆ อ่าอาจจะต้องเดี๋ยวอาจจะต้องบัดกรีสายไฟอันนี้ออกก่อน นะสายไฟ เอ ซี อาจจะต้องบัดกรีออกก่อนเนาะ มันจะได้สะดวกในการทดลองทดทดสอบเครื่องด้วยนะครับ นะครับก็เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อย อ่าตัวสายไฟ เอ ซี นะผมต้องเอาปลั๊กตัวเนี้ยนะมา บัดกรี ใส่เข้าไปเพราะว่าไอตัวสายของเดิมของเครื่องเนี่ยผมไม่มีปลั๊กเสียบแบบนี้นะ นะครับ ก็เดี๋ยวทดทดลองแบบเปลือยๆแบบนี้ก่อนเนาะว่า มันจะรันได้หรือเปล่า จ่ายไฟ ดี ซี อ่าจ่ายไฟ ดี ซี เข้าที่ตัวเครื่องแล้วนะครับ นี่นะฮะเครื่องไม่ช็อตแล้ว มีไฟเข้าแล้วไฟสถานะสีแดงติดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามา จ่ายไฟ เอ ซี อ่ะพอจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาแล้ว ไฟสถานะสีแดงจะกระพริบ นะครับ อ่าซึ่งบ่งชี้ให้รู้ว่าตอนนี้กำลัง ซิงค์ อ่ารูปคลื่นของไฟบ้าน อ่าก็ต้องรอมัน แป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่ามันนับถอยหลังกี่นาทีนะ หรือว่ากี่วินาที อันนี้ผมไม่มั่นใจน่าจะ ไม่ไม่น่าจะถึงนาทีหรือเปล่า เพราะว่าเคยเคยซ่อมอยู่ตัวนี้อ่ะรันแล้วนะ ไม่ถึงนาทีน่าจะประมาณสัก สิบวิยี่สิบวิ ไฟเขียว รันแล้วมีเสียงรีเลย์ต่อดังแต๊กนะครับ เริ่มมีการผลิตไฟ ผม limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์เนาะต้องได้อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดวัตต์นะฮะ สูงสุดอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวัตต์โอเค ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ผลิตไฟออกมาปกติเนาะ limit กระแสไว้ สาม แอมป์ได้ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์โอเคครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวประกอบ นะฮะเดี๋ยว ค่อย test ที่กำลังวัตต์สูงๆเนาะมันต้องประกอบก่อน เพราะต้องประกอบตัวอ่า MOSFET ให้มันลง sink ระบายความร้อนก่อน ถ้าเราไม่ประกอบไป test ที่วัตต์สูงๆเดี๋ยวตัว อ่า MOSFET จะพังเอา อ่ะเดี๋ยวไอตัวไอตัวนี้ ผมลอกแผ่นสีฟ้าๆออกไปแล้วนะแปะลงไปแล้ว ส่วนตัวนี้มันต้องแปะไว้ที่ MOSFET ก่อนเพราะว่ามันไม่มีตำแหน่งให้เราให้เรากะไอตัวนี้มันจะมีรูนะครับเราสามารถวางลงไปได้เนาะแต่ไอตัวนี้ สองตัวนี้ไม่มีรู นะครับ ก็ เอาแปะไว้ที่ตัว MOSFET ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลอกอันนี้แล้วก็ค่อยใส่บอร์ดลงไป ตัวนี้มันต้องลอกออกนะฮะ เพราะไอ้แผ่นซิลิโคนในลักษณะมันจะเหนียวเหนียวนะครับอ่ามันจะเหนียวเหนียว มันก็เลยมีแผ่นตัวนี้แปะเอาไว้ เพื่อป้องกันอ่าพวกฝุ่นพวกอะไรมาติดมันนะครับเวลาใช้งานเนี่ย เขาก็ต้องลอกตัวนี้ออกนะแต่ทางโรงงานเนี่ยไมโครกริด ทุกตัวเลยก็ว่าได้นะที่เป็นไมโครกริดเนาะ ไอ้แผ่นนี้ เขาไม่ลอกออกเออผมก็แปลกใจว่า เพราะอะไร แบบนี้มันก็ระบายความร้อนไม่ดีก็พังง่ายเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ อ่ะโอเคก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมา test ที่ กำลังวัตต์สูงๆดูนะครับ อ่า ใช้กระแส สิบห้า แอมป์แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ กระแส สิบห้า แอมป์เลยให้ ลองดูว่าจะทำงานได้เต็มสเปคหรือเปล่านะครับ สิบห้า แอมป์น่าจะได้อยู่ ราวห้าร้อย ตามสเปคของเขาก็คือ โอ้ยมันหกร้อยวัตต์นี่ว่ะ อ่ะ test ที่ สิบห้า แอมป์เลยห้าร้อย สเปคมันหกร้อยวัตต์เนาะ เดี๋ยวรอมัน อ่าทำการ sync รูปคลื่นแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ยัง ไฟยังกระพริบอยู่ อ่ะ โอเค ตอนนี้สถานะไฟเขียวแล้วนะครับ ลองดูกำลังวัตต์เนาะ ที่กระแส สิบห้า แอมป์น่าจะอยู่ราวๆสักห้าร้อยนะสูงสุดวัตต์สูงสุด สี่ร้อย ห้าร้อยสองวัตต์ อ่ะมัน พอ มันสวิงขึ้นไปสูงสุดปุ๊บจะเข้าสู่แรงดัน วี เอ็ม พี เนาะที่ราวๆสามสิบสามโวลต์กระแส สิบห้า แอมป์อยู่ที่ราวๆสี่ร้อยวัตต์ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด วัตต์ประมาณนี้นิ่งๆนะครับ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด สี่ร้อยสามสิบแปด วัตต์ โอเคนะฮะก็ ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ไมโครกริดไทร์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะอาการ ก็คือเปิดไม่ติดนะครับตัวเครื่องไม่ติดเนื่องจากอ่า MOSFET ทางฝั่ง ดี ซี to ดี ซี Converter ช็อต สองตัวนะครับจากการเปลี่ยน MOSFET ใหม่ตัวเครื่องกลับมาทำงานปกติส่วนตัวเนี้ย อาอาการเดียวกันคือเปิดไม่ติดแต่ อุปกรณ์มันไม่ครบนะครับมันไม่มีแผ่นไอตัวซิลิโคน ที่จะนำความร้อนจาก MOSFET ลงตัว ตัว body มันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ไม่มีแล้วอุปกรณ์ไอตัวแผ่นซิลิโคนเนี่ยไม่เคยซื้อมาไว้เนาะ ก็โดยส่วนใหญ่ลูกค้าส่งมาซ่อมมันก็ต้องมีมากับเครื่องเนาะ ในกรณีนี้ไม่มีมานะครับผมก็เลย อ่าไม่ซ่อมนะฮะสำหรับตัวนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าซ่อมเปลี่ยน MOSFET ไปมันไม่มีแผ่นซิลิโคนมันก็ไม่มีอุปกรณ์ที่จะระบายความร้อนออกจากตัว MOSFET เราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ นะฮะถ้าใช้งานมันก็พังอยู่ดีเพราะว่าระบายความร้อนไม่ได้นะครับ อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อย อ่าซ่อมส่งมาสองตัวซ่อมแค่เพียงหนึ่งตัวนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ